สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは Natty Rakuraku です Natty Rakuraku นะคะ วันนี้นะคะ เรามีของกินจะมารีวิวกันค่ะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ อิจิรันราเมง รอบนี้นะคะ ก็จะรีวิวทั้งหมดเลย เอ่อ ที่ซื้อมาทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ ก็จะเป็นราเมงแบบที่เราคุ้นเคยที่เรารู้จักกันนะคะ อาจจะมีคนเคยซื้อไปทานที่บ้านแล้วนะคะ แบบเป็นกึ่งสำเร็จรูป ปกติเขาขายเป็นกล่องกล่องละ ห้า ชิ้นนะคะ แต่พอดีว่าในเว็บอะเขาขายแยกด้วยนะก็เลยซื้อแบบแยกมานะคะ ที่สองก็คือเส้นครึ่งสดนะคะ ก็จะเป็นสำหรับหนึ่งคนทาน แต่ว่าข้างในมีเส้นสองเซตค่ะ แต่น้ำซุปแล้วก็ซอสมีอย่างละหนึ่งเซตเท่านั้น ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้เป็น limited จะมีเฉพาะบางร้านนะคะ แล้วก็ซื้อแบบสองคนมานะคะ จริงๆจะมีกล่องใหญ่ด้วยสำหรับห้าท่านค่ะ เส้นนะคะก็จะเป็นเส้นตรงๆแข็งๆนะคะ คราวนี้มาถึงตัวสุดท้ายที่วันนี้จะรีวิวนะคะ นั่นก็คือคัพราเมงค่ะ ตัวนี้นะคะ คัพราเมงอิจิรัน ราคาก็ สี่ร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคัพราเมงทั่วไปราคาไม่สูงถึงขนาดนี้นะคะ เรียกว่าดังนะคะ แล้วก็มีคุณภาพก็ราคาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่ามันสมควรจะได้ราคานี้หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราไปทานราเมงอะค่ะ
Okay.
ที่อิจิรัน ราคาที่ร้านเขาก็สูงอยู่แล้วเนาะ มันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเหมือนราเมงทั่วไป ราเมงทั่วไปที่นัทเคยทานนะคะ มันก็จะอยู่ประมาณเอ่อตั้งแต่ หกร้อย เยนถึง แปดร้อย โดยประมาณนี้เนาะ แต่ว่าของอิจิรันเนี่ยมันจะอยู่ที่ เก้าร้อย พันกว่าแล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มอะไรนะคะ คนก็ชื่นชอบในน้ำซุปในตัวเส้นที่เขาทำเอง แล้วก็ตัวผงพริก แล้วก็ซอสที่เขาทำเองทั้งหมดนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คน แล้วก็เป็นสูตรลับเฉพาะนะคะ คือถ้าตอนนี้ไม่ติดโควิดนะ ก็คงจะไปต่อคิวทานแล้วค่ะ อิจิรันก็ได้มาที่ฮอกไกโดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใกล้กับทานุกิโกจินะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นวัยทำงานทั่วไปนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ตัวแรกเส้นหยักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจิจิเล่เมง ชอบเส้นนุ่มระดับไหนก็เลือกเวลาในการต้มได้เลยค่ะ เมื่อได้เส้นตามต้องการก็ใส่ซอสสูตรพิเศษของทางร้านลงไปเลยค่ะ ตัวที่สอง เส้นครึ่งสด ตัวเส้นไม่แข็งมากและไม่นุ่มเกินไป มาพร้อมกับซอสทงคตสึเข้มข้น ราเมงตัวนี้ค่อนข้างพิถีพิถันต้องควบคุมปริมาณความชื้น อุณหภูมิ น้ำ และการนวดซ้ำไปซ้ำมา เพื่อให้ได้เส้นที่เหนียวนุ่มและน้ำซุปที่กลมกล่อมตัวที่สาม Ichiran Ramen Kama-dare Tonkotsu ราเมงตัวนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะมีขายเฉพาะบางร้านเท่านั้น เมื่อต้มเส้นน้ำจะไม่ขุ่นเหมือนบะหมี่ทั่วไป น้ำซุปเป็นสีดำเข้ม คามะ แปลว่าหม้อแบบนี้ค่ะ ดาเรหรือทาเรแปลว่าซอสค่ะ ดังนั้นคามะดาเรก็แปลว่าซอสที่เคี่ยวในหม้อดินเป็นเวลานานๆ ทำให้ซอสค่อนข้างเข้มข้นเป็นสีดำและตัวสุดท้ายของวันนี้คือตัวที่ออกใหม่ คัพราเมง いただきます。เดี๋ยวขอเริ่มที่เส้นสดก่อนเลยนะคะ ราเมงเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเราต้องรีบทานนะคะ ไม่งั้นมันไม่ร้อนแล้วมันจะไม่อร่อย ดูดเส้นไม่มีเสียง ยังไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ เส้นนิ่มมากเลยค่ะ อร่อย เส้นอร่อย เดี๋ยวขอชิมอันนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอืด อันที่เป็นซองนะคะ ก็คืออันนี้ เส้นมันก็จะเป็นจิจิเรเมนนะคะ ก็คือเป็นเส้นหยักๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เส้นตรงๆ สังเกต เป็นเส้นหยักๆแบบนี้นะคะ เส้นหนักมากเลย ร้อนด้วย เป็นเส้นหยักๆแบบนี้นะคะ ก็เลยเรียกว่าจิจิเรเมนนะคะ เดี๋ยวขอชิมซุปก่อนละกันนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืม น้ำซุปเข้มข้น เดี๋ยวชิมน้ำซุปอันนี้ด้วย อันนี้จะสีอ่อนกว่านะคะ จะรสชาติอ่อนๆ ก็อร่อยคนละแบบนะคะ ตัวเส้นนี้จะนุ่มกว่านะคะ แต่เส้นนี้มันจะออกเหมือนแบบ ก็คือเส้นมาม่านะ แต่ว่านุ่มค่ะ อืม เส้นนุ่ม อร่อยจัง เส้นนุ่มดีนะคะ ทั้งสองตัวเลย แต่ตัวเนี้ยจะออกนุ่มมากกว่า แล้วแต่ว่าแต่ว่าชอบเส้นอันนี้ แล้วก็ซุปอันนี้ ซุปอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ อืม เส้นนี้อร่อยมาก คือมันแตกต่างกันเนาะ เส้น เส้นสดอ่ะ มันจะมีความเหมือนว่า เรากินบะหมี่เส้นสดที่นุ่ม น้ำซุปก็จะเน้นกลมกล่อมนะคะ ขอชิมอีกที ส่วนตัวนี้จะรสชาติแบบเข้มข้น บังเอิญเมื่อกี้นะเนทใส่พริกเข้าไปหมดเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าพริกอ่ะก็อร่อยนะ มันหอมอะค่ะ มาค่ะ พริกหอมมาก พริกปกติที่ญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยหอม ไม่ค่อย มันก็หอมอยู่ แต่ว่าน้ำลายจะไหล น้ำซุปนี่สีไม่เหมือนกับตัวที่เป็นกึ่งสำเร็จรูป แล้วก็คือสีไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะออกเข้มๆกว่า อร่อย อืม เข้มข้น เส้นนิ่มเหมือนเส้นสด แต่ว่าเราว่าเส้นสดจะนิ่มกว่า เดี๋ยวกินน้ำซุปพร้อมกับราเมง อืม เส้นอร่อย มันเป็นวิธีการทำเส้นของเขานี่มันพิเศษจริงๆนะ อร่อยมากเลย อืม ต่อไปอีกตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ มาค่ะ รีบทานค่ะ เพราะว่าราเมงนี่ต้องรีบทานนะคะ กลิ่นแบบหมูอ่ะ กระดูกหมูคือแบบรุนแรงมากๆค่ะ มันดู high class มากๆอ่ะ เป็นแบบคัพราเมงแบบผู้ดีผู้ดี โอ้ย ร้อน เส้นนุ่มมาก น้ำซุปคือดีมาก มันถึงมากๆเลยค่ะ น้ำซุปกระดูกหมูคือแบบเข้มข้นมากๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าคัพราเมงจะทำน้ำซุปได้ดีขนาดนี้นะคะ อืม ทำไงดีชอบหมดเลย เส้นราเมงก็นุ่มมากๆเลยนะคะ น้ำซุปอร่อยมาก รสชาติมันเหมือนแบบว่าซุปกระดูกหมูที่แบบหมักมันที่แบบต้มมาค้างคืนนานๆมากๆแบบมันเข้มข้นมากๆเลยค่ะ อร่อย ต้องสูดให้ดัง แต่ว่าบางทีอะซูดไปซูดมามันกระเด็นเข้าหน้าเหมือนกันนะ กระดกสดเงี้ย ไม่มีใครเห็นเนาะ เห็นกันทั่วประเทศแล้ว โกจิโซซามะเดชิตะ ก็ทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมาก ก็เรามาสรุปนะว่าไหนอร่อยที่สุด ขอบอกเลยนะว่าวันนี้เป็นวันที่แบบสรุปยากมากๆจริงๆนะคะ นัทรู้แล้วว่าทำไมมันถึงดัง น้ำซุปอร่อยทั้งสี่แบบเลย แต่ว่าวันนี้ที่ทานสี่อันนะคะ จะมีตัวสุดท้ายก็คือคัพราเมง คือซุปดีมาก คือแบบถ้าใครเป็นคนชอบซุปกระดูกหมูอยู่แล้วนะ คือมันก็คือซุปกระดูกหมูทั้งหมดแหละ มันมีความแตกต่างจากจากคัพราเมงทั่วๆไป ซึ่งมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แบบรู้สึกประทับใจอยู่นะ มันไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะ ก็ว่าทำไมมันถึงขายแพงๆเนาะ เออ แต่ไม่เป็นไรถ้าราคานี้แล้วคุณภาพขนาดนี้เราก็โอเคเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้ออิจิรันราเมงนะคะ เว็บไซต์นะทิ้งไว้ให้ใน description box นะคะ สามารถไปกดดูได้เลยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากจะสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอิจิรันราเมงหรือสินค้าตัวอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันที่เพจของเน็ตนะคะ เพจ Japan to you หรือว่า ไลน์ at Japan to you นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ stay safe นะคะทุกคน เน็ตเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงทุกไม่มีโรคไม่มีภัยค่ะ แล้วหวังว่าจะได้พบกันที่ญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย